กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้ดำเนินรายการ และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ดิฉัน นางสาวกันยากร งามขำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี มีความภาคภูมิใจ และปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมงาน หนึ่งร้อย ปี แห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ และเข้าร่วมกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ พลังการศึกษาสร้างท้องถิ่น พลังแห่งแผ่นดินสร้างไทยใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ The foundation of the building is brick. The foundation of life is education. รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา ประโยคที่ช่วยตอกย้ำให้เห็นว่า ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงสังคมไปไกลสักเพียงใดก็ตาม แต่สิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์ คือการได้รับการศึกษา อันเสมือนหนึ่งเครื่องหมายเชิดชูคุณค่าของตนเอง แสดงถึงอาวุธป้องกันตัว และเครื่องมือสำคัญในการดำรงชีวิตเพื่อพัฒนาประเทศ นับเป็นความโชคดีที่พสกนิกรชาวไทย ได้เกิดใต้พระบารมีแห่งพระราชวงศ์จักรี ที่ทุกพระองค์ต่างมีพระเมตตา มุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาประเทศ โดยเฉพาะบูรพมหากษัตริย์ จนถึงปัจจุบันที่เปี่ยมล้น ด้วยพระอัจฉริยภาพทรงส่งเสริมพัฒนาการศึกษา ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของการเป็นเสาหลักของแผ่นดิน เสริมสร้างความร่มเย็นกับอาณาประชาราษฎร นำการศึกษาเข้าถึงทุกพื้นที่ของสยามประเทศ โดยเฉพาะการก่อตั้งสถาบันทางการศึกษา ทั้งการศึกษาก่อนอุดมศึกษา และการศึกษาระดับอุดมศึกษา เพื่อมุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาการศึกษาสู่ท้องถิ่น ด้วยพระราชปณิธาน ก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ เสมือนหน่วยย่อยเล็กๆทางการศึกษา เพื่อพัฒนาประเทศสู่สากล ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยแปด ความว่าประเทศชาติของเราจะเจริญหรือเสื่อมลงนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับการศึกษาของประชาชนเป็นสำคัญ พระราชปณิธานของคำว่าทุกคนต้องได้รับการศึกษาเพื่อพัฒนาประเทศแบบยั่งยืน เพราะการหยิบยื่นโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนได้อย่างเท่าเทียมกัน ก็เหมือนกำลังบ่มเพาะต้นกล้าที่สำคัญ เพื่อเจริญเติบโตเป็นพลังสร้างท้องถิ่นให้มีคุณภาพ เมื่อทุกพื้นที่แม้ห่างไกล แต่ประชาชนได้รับการศึกษา จะทำให้ท้องถิ่นเกิดการพัฒนา สร้างเป็นมวลน้ำอันยิ่งใหญ่เพื่อพัฒนาประเทศสู่สากล มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ จึงไม่ใช่ตัวเลือกอีกต่อไปสำหรับการศึกษา แต่ในทางกลับกันราชภัฏทั่วประเทศกลับเป็นมวลน้ำที่สำคัญของทุกพื้นที่ ที่จะหล่อเลี้ยงให้เกิดความชุ่มชื้นกับประเทศ ก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ เฉกเช่นเดียวกับราชภัฏทั่วประเทศ ที่เป็นกำลังสำคัญทางการศึกษาระดับท้องถิ่น ผลิตบัณฑิตเพื่อพัฒนาประเทศ ตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏระยะ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มุ่งเน้นให้ราชภัฏเป็นกรอบแนวทางในการยกระดับทางการศึกษา เพื่อพัฒนาประเทศสู่สากล ถึงวันนี้ตามพระราชลัญจกร ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญเป็นตราประจำมหาวิทยาลัย มหา มหาวิทยาลัยราชภัฏ พร้อมพระราชทานพระสถาบันราชภัฏเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อันหมายถึงคนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน บทพิสูจน์สำคัญของใต้ร่มพระบารมี ที่ต้องการให้ราชภัฏเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่าระดับท้องถิ่น เป็นขุมพลังที่ทรงคุณค่าระดับท้องถิ่น เพื่อพัฒนาประเทศแบบยั่งยืน แสงเทียนเพียงเล่มเดียวก็ไม่สามารถส่องสว่างให้ได้ทุกพื้นที่ แต่ถ้าแสงเทียนนับร้อยนับล้านเล่มมารวมกัน ก็จะส่องสว่างไปทั่วขวานทอง เฉกเช่นเดียวกับสถาบันราชภัฏที่กำลังสร้างเทียนนับร้อยนับล้านเล่ม ให้สว่างไสวด้วยการศึกษา เพื่อสร้างประเทศให้พัฒนาทัดเทียมนานาอารยประเทศ เป็นความเจริญก้าวหน้าภายใต้ร่มพระบารมีแห่งราชวงศ์จักรี ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ ทะทำลงส่งเสริมการศึกษา สร้างราชภัฏขุมพลังสร้างประชา เพื่อพัฒนาประเทศชาติสู่สากล ขอบคุณค่ะ